สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยูบ้านนา channel คือเก่า วันนี้สาวยูกับพาท่านผู้ชมมาที่บ้านหาด เมืองมหาไชแขวงขมวดอีกครั้งมาเบิ่งบรรยากาศเลาะมารอบนี้ท่านผู้ชม ลมหนาวพัดมาแล้วก็มีหาดเนาะหาดก็แนมเห็นแล้วเพราะว่าน้ำลดลง เขาเจ้ายังบ่ได้เปิดน้ำมาเนาะถ้าเขาเจ้าเปิดน้ำมา ให้ประชาชนเฮ็ดนาเฮ็ดนามันก็บ่เห็นหาดสาวยูมาตอนนั้นน่ะ หาดนั้นบ่เห็นแล้วเนาะถ้าใครติดตามสาวยูจะเห็น สาวยูอัปเดตสาวยูไปใช้เอาลงเนาะ จะเห็นมารอบนี้ถือว่า นี่หาดท่านผู้ชม น้ำลดลงหลายเฮาแนมด้วยตาเปล่าก็ฮู้เลยว่าน้ำลดลงเนาะ ตอนนั้นสาวยูมาพักอ่าพักนี่ก็ ยังบ่ทันใหญ่ซำนี้มารอบนี้พักใหญ่เลย นี่น้ำก็แห้งหลายแล้วแห้งขอดเลยท่านผู้ชม ป๋อแนมเห็นหาดชัดเจนเลยได้ หาดท่ามกลางธรรมชาติเบิ่งเด็กน้อยเขาเฮ็ดหยังไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ดูบรรยากาศแคมหาดเนาะ โอ้สุดยอด หาดวันนี้ เอ้มาตอนนั้นสาวยูถ่ายคลิปมันเด็กน้อยหาลอย พากันลอยน้ำในพุ่มไม้ท่านผู้ชม บ้านนี้ล่ะบ่มีละ มันลดลงเนาะ เห็นชัดเจนเลย ตอนนั้นพุ่มไม้น่ะน้ำยังกวมอยู่ ลมพัดเพราะว่า อากาศหนาวลม มันติ๊กเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่า เบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งหาดงามหลายลมพัดท่านผู้ชม มาเบิ่งเด็กน้อยนี่ก่อนเขาพากันเฮ็ดหยัง ย่างไปเสื้อนะ เก็บหอยบ่ เก็บผักเก็บหอย เข้าไปทางใดท่านผู้ชม เขาใช้ตะหน้า โอ้เด็กน้อยนะไปเก็บหอยเก็บผักอะไรท่านผู้ชม ไปแล้ว ได้แล้วบ่หอย ไปหาดพุ่นบ่ สิข้าไปแล้วเด้น้องไปนี่เนาะ บ่คือทางนั้นบ่เอาจ้ะ ไปตามติดเด็กน้อยนั่นเขาเฮ็ดหยังไป มาตอนนั้นนี่พักยังทันใหญ่ท่านผู้ชม มารอบนี้พักเราใหญ่แล้วเนาะ โอ้เราลุกพักเราออกทิ่ม เราสิบ่งให้ ไป ไปเบิ่งเล็กน้อยเขาพากัน เอาอย่าง ว้าย มาเบิ่งนำกันจนจบคลิปเด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งนำสาวยู้จนจบคลิปเลยเด้อ สิไปเบิ่งเล็กน้อยเขาไป เอาหอยบ่ ไป ไปนำกัน อึ๊บ อู้ โอ้โห ทางก็ ทางยากหน่อยหนึ่งบ่เป็นหยัง เพื่อความ อ่า ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ความสุขท่านผู้ชมเบิ่งคลิปเฮา ได้เห็นธรรมชาติ ภูผาป่าไม้ที่สวยสดงดงาม อากาศอันบริสุทธิ์เนาะ สาวยู้ก็เต็มใจ เต็มที่เลยพามาเบิ่ง อันนี้เขาเจ้าปลูกหญ้าเด้อท่านผู้ชมเอ้ย นี่เบี้ยหญ้า เนาะ เขาเจ้าปลูกหญ้า แคมซีเขาจะปลูกหญ้า นี่น้ำมันลง เราเห็นชัดเจนเลยท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่ง เบิ่งทั้งธรรมชาติแล้วก็เบิ่งทั้งเด็กน้อยเขา หาปู หาปลา หาเก็บหอย โอ้ น้ำแห้งคักหลาย คาบน้ำเนาะ นะ เดี๋ยวบอนหอยบอนเด็กน้อยลอยน้ำมาท่านผู้ชม บ่มีละ แห้งลงหมดเลย โอ้ โอ้จ้ะ อุ้ย ล่มขี้ตม โอ้ นี่คือต้นอันนั้นเลยนี่ ต้นผักหมึก อ่า ต้นผักกุ่ม หอยยังนางหอยขมบ่ หอยเซ่เฮานี่แหละเนาะ เบิ่งก่อนมีทางไปบ่ อึ๊บ โอ้ เขาเก็บแบบนั้นได้ท่านผู้ชมไหม ป้าคะบ่อนเขาลอยน้ำมาบ่มีเลย บ่มีภาพ ภาพที่จะ น้ำไหลเขาลอยตอนนั้นแล้วบัด โอ้เขาเจ้าเฮ็ดสวนคักให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ นี่ สวนแคมซีคักอีหลี อากาศก็บริสุทธิ์ โอ้ อ้าสวนนี่เป็นตาแพงงามแต่ตะอ้อยอะไร สวนนี่งามแต่ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน โอ้ เป็นตาแพงแต่สวนนี่ เบิ่งนู่นนี่ พอดีเลยตะอ้อย เป็นตาแพงแห้งขนาด เฮาก็สิย่างไปเนาะเขาบ่ได้เนาะท่านผู้ชม อ่า พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศแคมซี ที่บ้านหาดเนาะ แล้วก็เบิ่งเด็กน้อยเขาเก็บ หอยเก็บ อ่ากี้ท่านผู้ชมให้บรรยากาศ เบิ่งสวนครัวธรรมชาติของชาวบ้านเพิ่นเนาะ มารอบนี้น้ำลงชัดเจนคักท่านผู้ชมเลย คักหลายคักหลาย เอาคลิปนี้สาวยูก็เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆเนาะ อ่าจะเก็บภาพบรรยากาศหลายๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเอ่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวยูในการเดินทาง อ่าทำคลิปดีๆสิ่งดีๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อขอมกขอบใจหลายๆผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆเนาะ ก็สิฮอดปีใหม่ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยเด้อ อ่า เฮงๆรวยๆสวยๆหมดทุกคนเด้อหล่อๆหมดทุกคน